ของกัน ก่อนของขึ้นราคาเราต้องรีบมาซื้อเห็น ไม่กี่วันมานี้นะคะ ทรัมป์เขาได้ขึ้นภาษี tariff คือภาษีศุลกากรนะคะ การนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ โดยประเทศโลกที่ 3 เนี่ย โดนภาษีกันอ่วมเลยจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเพื่อนบ้านของเรานะจ๊ะ กัมพูชา ไทย สิงคโปร์ โดนกันทั่วหน้าเลยจ้ะ ไทยเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะคะ โดนไป 30% จ้ะ ซึ่งหลักการคิดเปอร์เซ็นต์ที่จะขึ้นภาษีตรงนี้นะคะ คือตลกมากเธอ ฉันฟังแล้วฉันแบบเอาขาไก่หน้าผากเลยคิดได้ยังไงก่อน ยกตัวอย่างเช่นถ้า อเมริกาสั่งของจากไทย 8 ล้านสมมตินะ แล้วไทยสั่งของจากอเมริกาแค่ล้านเหรียญสมมติ ซึ่งนางก็จะเอา 8 ตั้งละลบด้วย 1 แล้วได้เท่ากับ 7 ใช่ไหม แล้วเรานางก็จะเอา 7 เนี่ยมาหารด้วย 8 ก็นั่นแหะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคิดดูดิ ประเทศอย่างประเทศโลกที่ 3 อย่างกัมพูชาเขาจะมีปัญญาที่ไหนมาสั่งของจากอเมริกาถามหน่อยเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์การส่งของจาก กัมพูชาเนี่ยเขาก็จะสูงกว่าเราเยอะ เหมือนจะโดนไป 48% มั้งถ้าจำไม่ผิดภาษีศุลกากรน่ะ ทีเนี้ยปัญหาที่ตามมาคืออะไร ข้าวของ ที่นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นข้าวเกือบคือหลายอย่างมันก็จะขึ้นราคามากขึ้นเพราะภาษีตัวนี้ ล่าสุดนะคะ วันแรกที่ประกาศมา ไนกี้ โดนไปก่อนเลยจ้ะ หุ้นร่วง 15% นะจ๊ะ แป๊บเดียวเลยจ้ะ เพราะว่าอะไรฐานผลิตของ ไนกี้ มันอยู่ที่เอเชียใต้กันหมดเลยนะจ๊ะ จะอยู่ได้ยังไงก่อนต่อไปเนี้ย แค่ฟังแล้วก็คิดตามหัวก็จะปวดแล้วจ้ะ เพราะงั้นเนี่ย ฉันจะไม่รอให้ของขึ้นราคานะจ๊ะ ฉันจะรีบออกมาซื้อข้าวสารอาหารแห้งของฉันและปลาร้าพี่ไม้ที่ฉันขาดไม่ได้แน่นอนจ้ะ ของจะขึ้นราคาหรือของจะขาดตลาดหรือเปล่า แม่คิดว่ามันคงไม่ขาดหรอก แต่ราคามันอาจจะขึ้นอาจจะหายากหน่อย อาจจะมีสักช่วงที่แบบหายไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีไว้ก็อุ่นใจเนาะ ซื้อไว้ก่อนละกัน โรงอาหารสด ซื้อปะ เจเจฝากซื้ออันนี้เอาอันนึง อุ่นๆเลย อันนี้เจเจก็ฝากซื้อวันขาไก่ด้วย กลิ่นด้วย นี่ค่ะกบ อยากกินแต่ทำไม่เป็น อ๋ออิทายอ๋ออิทาย
Bye bye.
บายบายบายฟิชเราตามหา ข้าวตาชัด จัดมา2ถุงเบาๆ อุ๊ยโอ้ข้าวหอมมะลิ คัดพิเศษ จัสมิน ใช่ใช่ นี่อันนี้ที่เราต้องการ กินสลัดไม่เป็น แต่ฮานามิก็น่าจัดอยู่นะ นี่เห็ดหอม ปูดำ เฮนรี่ no no Henry come down โอ้โอ้บัดดิ wait wait พันท้าย พันท้าย พันท้ายของพวกนี้ต้องซื้อไว้หน่อยแล้ว อันนี้เราไม่เคยเจอเลยอะผัดไทยเนี่ย ซอสผัดไทย เฮ้ย น่าลอง ของก็ต้องซื้อ ลูกก็ต้องเลี้ยง Go get Yaku. How many you want? โอเค สบายเนี่ยแล้วเราเนี่ย นะ Doing great นี่ดู คนออกมาซื้อของเยอะมากเลยวันเนี้ย รถไม่มีที่จอดเลยอะ โอ้แตง Henry move. Okay. Okay. Okay, okay. Can you start the car, please? ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ภารกิจซื้อของเข้าบ้านวันนี้นะคะ What happened? โอ้ย ขอมามีพูดหน่อยเถอะ